สวัสดีค่ะ รู้ไว้ใกล้ตัวกับบิวปิ่นปินัทธ์ค่ะ ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่บ้านแล้ว แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้หลายคนนะคะ ก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนอยากอยู่กันแต่ในบ้าน save ตัวเองดูแลตัวเอง เราจะได้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ใช้วิธีการเนาะอยากจะได้อะไรอยากจะซื้อสินค้าอะไรเนี่ย ก็จิ้มเลยผ่านทางเพจนั้นเพจนี้ง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส ซื้อผ่านทางออนไลน์ นะคะ ก็สะดวกสบายแป๊บเดียวเดี๋ยวของก็มาส่งถึงหน้าบ้านละ แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันก็เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนเลยสิคะที่จะสมหวังจ่ายเงินไปแล้วได้สินค้าไม่ตรงปก จ่ายเงินไปแล้วของที่แกะออกมาปรากฏว่ามันเป็นมาม่ามันเป็นขวดน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้เรา เจ็บปวดหัวใจนะคะเสียเงินไปแล้วแล้วก็ไม่ได้สินค้าตามที่สั่งไป เหมือนกับข่าวที่โด่งดังนะคะที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อไม่นานมานี้กับกรณีของน้องคนหนึ่งค่ะที่เป็นนักเรียนชั้นม สอง และน้องเองก็สั่งโทรศัพท์มือถือไป สุดท้ายแล้วเนี่ยน้องโดนโกง น้องเนี่ยเครียดนะคะ เครียดสะสมถึงขนาดที่ว่าเส้นเลือดในสมองแตกเลย เสียชีวิต ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยนะคะ หรือว่าที่เกิดขึ้นไปก่อนหน้านี้หลายๆเคสนะคะกับผู้ปกครองเนาะสั่งโทรศัพท์มือถือมา อยากจะให้ลูกๆเนี่ยเอาไว้ใช้ เอาไว้เรียนออนไลน์ สุดท้ายแล้วเนี่ยจ่ายเงินไป ของที่ส่งมาเปิดออกมาดูเป็นมาม่าบ้าง เป็นเขียงบ้าง บ้างก็เป็นกล่องเปล่าๆเลยแบบนี้บ้างนะคะ คือจะบอกว่าเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะค่ะ เกิดขึ้นบ่อย เกิดขึ้นทุกวี่ทุกวัน คือถ้าไปดูจากสถิตินะคะของคุณผู้ชมจากกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว มาจนถึงณตอนนี้เนี่ยนะคะ เขาได้รับแจ้งคดีในลักษณะเรื่องของการหลอกขายสินค้าออนไลน์เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คดี จับกุมไปแล้วนะคะกว่า สองร้อย คดี แล้วก็หลังจากนี้มันก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่ทุกวี่ทุกวันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะก็เลยอยากจะมาขอเตือน ไปยังพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้าในโลกออนไลน์ แล้วคุณจะทำการหลอกลวงเนี่ยบอกไว้ก่อนนะว่าโทษเนี่ยมันไม่ได้เบาๆนะ คือคุณจะต้องเจอแน่ๆเรื่องของอ่าการหลอกขายสินค้าออนไลน์เข้าข่ายความผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ด้วยข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โทษเนี่ยจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ นอกเหนือจากนั้นยังจะเจอเรื่องของการฉ้อโกงด้วยนะคะ โทษจำคุกเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะสามารถป้องกันตัวเองได้นะคะ คือง่ายๆเลยเนี่ยเวลาที่เราจะไปเลือกซื้อของผ่านทางเพจอะไรต่างๆ เราก็ต้องตรวจสอบนะคะว่าเพจนั้นเนี่ยติดแบล็คลิสต์ไหม มีความน่าเชื่อถือขนาดไหน ตัวพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมีประวัติเคยฉ้อโกงอะไรมาหรือเปล่านะคะ หรือแม้กระทั่งเราอย่าเพิ่งใจร้อนอ่ะอย่าเพิ่งรีบกดสั่งสินค้าเพราะอยากจะได้ของเร็วๆ คือให้ไปตรวจสอบก่อน ไปดูรีวงรีวิวว่าคนที่เขาซื้อไปก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขาเป็นลูกค้าไปอ่ะเขาได้รับสินค้าจริงๆไหม หรือถ้าเกิดว่าสินค้านั้นเนี่ยอุ๊ยมันมีราคาที่แบบถูกมาก ถูกแบบเวอร์ถูกจนเกินไปถูกแบบไม่เคยถูกมาก่อน ก็ให้เราเอะใจเอาไว้ก่อน เราจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อ ส่วนผู้ปกครองนะคะ ก็ต้องดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดนะคะ เวลาเขาจะสั่งซื้ออะไรเราก็ต้องช่วยเขาวิเคราะห์ช่วยเขาพิจารณาด้วย จะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ และก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่รับชมบิวอยู่ณตอนนี้นะคะ แล้วก็มีเบาะแสหรือว่าเจอมากับตัวเองก็โทรไปได้นะคะที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง รวมไปถึงสายด่วนนะคะที่เบอร์ หนึ่งห้าเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ วันนี้ก็เอามาเตือนภัยกัน เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจมิจฉาชีพนะคะ ทั้งหมดนี้คือรู้ไว้ใกล้ตัวกับบิวปิ่นปินัทธ์วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ